The Truth เจาะลึกจริง
มาติดตามเจาะลึกจริงกันค่ะ เปิดวีรกรรมสายน้ำลูกมานะ มือเผาพระบรมฉายาลักษณ์ ลาออกโรงเรียนร่วมม็อบโดนจับผิดมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ได้ประกันแต่ไม่สำนึกค่ะ จากกรณีเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม ได้มีการนัดชุมนุมจากหน้าวัดแขกยาวไปตลอดถนนสีลม ได้จัดกิจกรรมศิลปะของราษฎร ซึ่งภายในงานค่ะ ได้มีการจับจ้วงเชิงสัญลักษณ์เป็นอย่างมาก ซึ่งก็มีภาพที่ได้มีการแชร์ออกไปในโลกโซเชียลเป็นจำนวนมาก และมีการส่งต่อกันในกลุ่มของผู้ชุมนุมคือ เยาวชนคนหนึ่งค่ะ ได้ใส่เสื้อกล้ามสีดำ พร้อมทั้งเขียนข้อความด้านหลังว่าพ่อกูชื่อมานะ ซึ่งหลายคนได้เห็นข้อความบนหลังแล้ว ก็รู้สึกสะเทือนใจเป็นอย่างมาก ซึ่งต่อมาก็ทราบชื่อว่าคือ นายณภสิน ตีรยาภิวัฒน์ เยาวชนที่ถูกดำเนินคดีด้วยมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง สมาชิกภาคีนักศึกษาสารยา ในวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สน.ยานนาวา พร้อมนัดเข้าไปรับทราบข้อกล่าวหา หลังจากนั้นได้ควบคุมตัวนายณภสินไปยังศาลเยาวชนและครอบครัวกลางพิจารณาการปล่อยตัว ต่อมาเมื่อวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายมานะ ตีรยาภิวัฒน์ พ่อของนายณภสินได้มีการโพสต์ข้อความและรูปภาพผ่านทาง Facebook ว่า คงต้องกล่าวอย่างจริงใจว่าบางสิ่งบางอย่างที่ลูกคิดลูกทำผมอาจไม่เห็นด้วย แต่ผมเคารพการตัดสินใจของลูก ผมไม่รู้ว่าผิดหรือถูกนะครับ แต่ผมสอนให้ลูกมีอิสระทางความคิด ให้เขารู้จักการตั้งคำถามและแสวงหาคำตอบด้วยตนเอง พร้อมกับสอนให้เขารับผิดชอบผลของการกระทำนั้นๆด้วย ไม่ว่าจะบวกหรือลบ เรื่องคดีความคงต้องเป็นไปตามกระบวนการยุติธรรม ผิดถูกอย่างไรค่อยว่ากันอีกที แต่ถ้าถามถึงความรู้สึกส่วนตัวของผม เมื่อเห็นลูกวัยแค่นี้ถูกดำเนินคดีการเมืองรุนแรง แน่นอนครับ ผมคงเหมือนพ่อแม่ทุกคนที่เจ็บปวดไปกับลูก ทั้งรักและห่วงกังวล ในฐานะของคนเป็นพ่อแม่ สิ่งที่กระทำได้ดีที่สุดในช่วงเวลาแห่งความยากลำบากนี้คือ การจูงมือลูกให้แน่น พร้อมเดินฝ่าความโหดร้ายและอุปสรรคนานับประการไปด้วยกัน ซึ่งล่าสุดค่ะ เมื่อวันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา เวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาที นายณภสิน ตรีรยาภิวัฒน์หรือว่าสายน้ำ พร้อมนางสาววิชยาพรตุงคเสนแฟนสาว ได้มีการพ่นสีสเปรย์บนพระบรมฉายาลักษณ์ข้อความสื่อถึงอวัยวะเพศชาย จากนั้นได้มีการพ่นสีสเปรย์เพื่อจุดไฟบริเวณหน้ามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร ต่อมาค่ะเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีที่บริเวณตรงข้ามมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครบริเวณสะพานลอยถนนนครสวรรค์พบกลุ่มเด็กปากแจ๋วนำโดยนายณภสิน ตรีรยาภิวัฒน์นางสาวนิชการรักวงฤทธิ์นางสาวเบญจมาพรนิวาสได้ทำการตัดธงสัญลักษณ์ประจำพระองค์และธงชาติออกจากเสาธงและนำไม้เสาธงทำลายกล้องวงจรปิดของกรุงเทพมหานคร หากย้อนไปในช่วงเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ได้มีการชุมนุมของกลุ่มเยาวชนปลดแอกทางด้านของนายณภสินก็เคยได้ประกาศผ่านการไลฟ์ของ The Reuters ว่าคนอายุ สิบหก ลาออกจากโรงเรียนเพราะต้องต่อต้านระบบการศึกษาสอนในสิ่งที่เขาไม่จำเป็นต้องใช้ออกมาทำกิจกรรมตากแดดดีกว่าเรียนตามหลักสูตรการเรียนไม่ตอบโจทย์ไม่ได้นำมาใช้ในชีวิตจริงเลยลาออกขณะเรียนอยู่ม ห้า เพื่อมาแสดงออกทางการเมืองได้พบเพื่อนใหม่และประสบการณ์มากกว่าที่เรียนสำหรับทางด้านของดอกเตอร์มานะค่ะผู้เป็นพ่อก็เป็นนักวิชาการด้านสื่อซ้ายจัดคนหนึ่งที่มักจะต่อต้านรัฐบาลต่อต้านโครงการต่างๆและสนับสนุนม็อบปลดแอกมาโดยตลอดอย่างชัดเจนทั้งทางสื่อโซเชียลและการแสดงทัศนคติในรายการต่างๆทำให้หลายๆคนก็ตั้งข้อสังเกตว่าเยาวชนคนดังกล่าวอาจได้รับชุดความคิดแบบผิดๆทั้งแนวคิดจับจ้วงและแนวคิดที่ว่าการชุมนุมมีประโยชน์กับการศึกษามาจากพ่อของเขาเองหรือไม่ซึ่งก็น่าเป็นห่วงอย่างมากสำหรับอนาคตของเยาวชนในประเทศไทยค่ะ
สำหรับท่านไหนที่มีปัญหาในการสมัครสมาชิกผ่าน YouTube แต่อยากช่วยสนับสนุนพวกเรา เราก็มีแพ็กเกจสนับสนุนทิศทางไทย ที่ท่านจะได้รับพรีเมียมเซ็ตทิศทางไทยหัวใจรักชาติมาให้ท่านสนับสนุนกันได้ง่ายๆ ติดต่อได้ที่ ไลน์ แอท ช็อปซี ดอท สโตร์ ตามที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยนะครับ